สวัสดีครับทุกคน และตอนนี้flagship จาก Xiaomi มาถึงแล้วนะครับ กับ Xiaomi 15 Series นั่นเอง มี สิบห้า
Wow.
ธรรมดา และก็ สิบห้า Ultra ด้วยนะครับในรอบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าจุดเด่นเป็นยังไง สเปคเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับสำหรับตัวสเปคนะครับของตัว Mi สิบห้า ธรรมดา ตัวนี้ให้กล้องหลังมา สาม ตัว ห้าสิบ ล้านเลนส์หลักห้าสิบล้านเลนส์ Ultra Wide และก็
ถ้ามึงถ่ายไม่เห็นเซ็นเซอร์ เลย
ห้าสิบ ล้านเลนส์ telephoto พร้อมกับกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล และตัว ซี พี ยู ครับใช้ Snapdragon แปด Elite พร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดสามหก นิ้ว จอเนี่ยแบบ หนึ่งจุดห้า เค refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และตัวนี้นะครับให้แรมมา สิบสอง กิก ความจำในตัวเครื่อง ห้าร้อยสิบสอง มาพร้อมแบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์ และก็ชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์นั่นเองครับ และก็สำหรับตัว Mi สิบห้า Ultra นะครับ ตัวเนี้จะได้กล้องมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นกล้องทั้งหมด สี่ ตัวครับ ประกอบไปด้วยเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล และก็เลนส์ ultra telephoto นะครับ สองร้อย ล้านพิกเซลเลย และก็ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วนั่นเองครับ จุดเด่นของเขา และก็ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปด Elite เหมือนกัน และก็หน้าจอครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ สองจุดห้า เค แล้วก็หน้าจอใหญ่ขึ้นเป็น หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว แล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เหมือนเดิม สำหรับตัวแรมครับก็จะอยู่ที่ สิบหก กิก หน่วยความจำในตัวเครื่อง ห้าร้อยสิบสอง แบตเตอรี่เพิ่มมานิดนึงนะครับ เป็น ห้าพันสี่ร้อยสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์ และก็ชาร์จไร้สาย แปดสิบ วัตต์นั่นเอง ร้านเราเนี่ยเตรียมราคาพิเศษมาเช่นเคยนะครับ ตัว Mi สิบห้า ธรรมดานะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ตัว Mi สิบห้า Ultra ครับ อันนี้ส่วนลดจัดหนักจัดเต็มเลยนะ ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ทุกท่านเนี่ยสามารถมาช็อปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Mocare จุด ซี โอ จุด ที เอช หรือจะติดต่อทักมาทางร้านได้นะครับ Facebook Mocare แล้วก็ LINE at Mocare หนึ่งนั่นเอง หน้าร้านเราอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าพระราม สอง นะครับ ของเนี่ยมีพร้อมส่งเลยนะครับ ใครอยากจะส่งด่วนภายใน สอง ชั่วโมงก็ได้ของเลยนะครับ สามารถโอนจ่ายปลายทางได้ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนกับธนาคารชั้นนำก็มี ผ่อนบัตรประชาชนก็ได้นะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของ Xiaomi สิบห้า Series นั่นเองครับ